ปี 2024 มาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ปีแห่งความมั่งคั่งนะครับ ใครจะตั้งตัวได้ก็มาตั้งตัวกันปี 2024 นี้แหละครับ ดวงชะตาราศีทั้ง 12 แล้วก็การจัดอันดับดวงด้านการงานการเงินความรัก โชคลาภวาสนา ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกคนครับ อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ รับใช้ท่านผู้ชมในเรื่องดวงการค้าธุรกิจความรวยเหมือนเดิมครับ ปีนี้ 2024 กำลังมาถึง ปี 2024 กำลังมาถึงก็เรามาพูดคุยกันหน่อยว่า 2024 ชาวราศีพิจิกจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ก็มีเรื่องต้องคุยกัน 2 เรื่องครับ วันนี้ผมนำคะแนนทางหลักโหราศาสตร์อินเดียมาให้เราเห็น ให้เราฟังจะได้เคลียร์ๆเวลามีใครเขาบอกว่าดวงดี ก็อย่าเชื่อเขาครับ เพราะดีนั้นมีหลายคุณภาพ เวลาเขาบอกว่าดวงแย่ดวงไม่ดี ก็ไม่ควรเชื่ออีกเหมือนกันครับ เพราะนั้นหลักโหราศาสตร์อินเดียมีคะแนนอยู่ ผมหยิบมาจากชาร์ตดวงนะ ไม่ได้เอาคะแนนนี้มากำหนดเองหรือว่าเขียนคะแนนขึ้นเองนะครับ ไม่ใช่การจัดอันดับโดยมนุษย์หรืออะไรทั้งสิ้น ชาวราศีพิจิกในปี 2023 นับตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ ก็คือวันสงกรานต์มาจนถึงวันสงกรานต์ปี 2024 อันนี้นับเป็น 1 ปีในหลักโหราศาสตร์นะครับ คะแนนชาวราศีพิจิกใน Overview ได้คะแนนอยู่ที่ 23 คะแนน 23 คะแนนนี้บรรทัดฐานเส้นมาตรฐานของทุกๆคนในทุกราศีคือ 28 คะแนนครับ ใครก็ตามที่มีดวงดีจะต้องได้คะแนนเกิน 28 คะแนนขึ้นไป ชาวราศีพิจิกในปีที่กำลังจะหมดไปนี้ได้คะแนนอยู่ที่ 23 คะแนน และเมื่อถึงวันสงกรานต์ปี 2024 ไปจนถึงสงกรานต์ปี 2025 ชาวราศีพิจิกได้คะแนนมาที่ 32 คะแนนครับ ปรบมือให้ดังๆเลย ชาวราศีพิจิกก็ได้คะแนนเพิ่มมาที่ 32 คะแนนครับ 32 คะแนนตัวนี้มันดีหมดในภาพรวมคลุมไปหมดเลย คือการเงินไม่มีดาวสะดุด การงานไม่มีดาวสะดุด ความรักไม่มีดาวสะดุดดีหมดเลยนะครับ แล้วถามว่าตัวที่ต้องเป็นห่วง2เรื่องที่อาจารย์ว่าคืออะไร เรามาคุยตรงนี้กันครับ ถือว่าบริการข้อมูลทางโหราศาสตร์กันจริงๆก็ตรงนี้แหละ และผมก็ภูมิใจในหน้าที่ตรงนี้เต็มที่เลย ท่านผู้ชมตั้งใจฟังนะครับ เรื่องที่1 ในจังหวะนี้ชาวราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่ ขอให้ระมัดระวัง การมีแฟนก่อนเดือนพฤษภาคมครับ ถ้าคุณเจอใครเข้ามาในชีวิตก่อนพฤษภาคม 2024 ขอให้แบ่งใจไว้สักครึ่งหนึ่งครับ ขอให้แบ่งกำลังความรู้สึกยั้งไว้สักหน่อยนึงครับ เพราะว่าคะแนนขนาดนี้ 32 คะแนนนี้ จะดึงดูดเนื้อคู่ตัวจริง หุ้นส่วนธุรกิจการค้าตัวจริง คนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วยความใจจริงเนี่ยเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนครับ แต่วันเวลาที่มาหาเนี่ย จะต้องไม่มาก่อนพฤษภาคม 2024 ถ้าเอาตรงๆก็คือ 19 พฤษภาคม 2024 เอาวันที่แบบตรงๆนะครับ ถ้าก่อนหน้านั้นเป็นตัวปลอม เป็นตัวหลอก เป็นตัวไม่จริง นี่คือตัวขวาง นี่คือตัวหลอกล่อที่ทำให้เราไปไม่ถึง 32 คะแนนตามดวงนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าทุกๆความสำเร็จของผู้ยิ่งใหญ่ หาได้ยาก เกิดขึ้นได้ยาก กว่าจะสร้างความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของแต่ละคนที่สำเร็จ มันมีเครื่องลองใจ ระหว่างทางอยู่ตลอดเวลาเลยครับ สำหรับชาวราศีพิจิกเรื่องที่1คือความรักจะซัดเซมาก ถ้าคุณรู้ดวงเข้าใจอนาคต ก่อนพฤษภาคม 2024 นั่นคือช่วงเวลาที่ต้องแบ่งใจไว้สักครึ่ง หลังพฤษภาคม 2024 เทหมดเต็มที่เลยครับ อะไรอะไรก็คือช่วงนั้นแหละ ถ้าคุณไม่ปรารถนาจะมีความรัก บุญวาสนาก้อนนี้ หนุนนำให้คุณได้หุ้นส่วน ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้ลูกค้าที่ซื้อรัวๆซื้อตลอด ไม่ทิ้งคุณมีแต่ยอดขายดีๆ เป็นลูกค้าเดิมๆที่รักคุณมาก คุณจะได้สิ่งนี้ครับ แต่ถ้าเกิดก่อนหน้าพฤษภาคมแล้ว มีใครมาคำมั่นสัญญากับคุณว่า จะรักคุณจะช่วยคุณซื้อ จะสนับสนุนคุณจะเป็นแฟนคุณก็ตาม เผื่อใจไว้สักครึ่งหนึ่งครับ มันหลอกลวงกันทั้งนั้นแหละ ตัวจริงอาจจะปนอยู่ในนั้นแต่ยังไม่โดดเด่นจนชัดเจนครับ ต้องรอ 19 พฤษภาคม 2024 เป็นต้นไปนะ นั่นคือเรื่องที่1 ความรักก็ยังอยู่ในที่สลัวสลัวรอคลี่คลาย 19 พฤษภาคม 2024 เรื่องที่2ครับ ก็คือชาวราศีพิจิกที่ต้องการย้ายบ้าน ต้องการย้ายที่อยู่ใหม่ ต้องการย้ายหอ ย้ายอพาร์ตเมนต์ ย้ายคอนโดที่เช่าอยู่ หรือต้องการหาที่นอนใหม่ หาที่อยู่ที่พักอาศัยใหม่นะครับ คุณคิดถูกแล้วนะครับ จะไม่มีปีไหนๆในช่วงบรรยากาศประมาณ 5 ปี 7 ปีช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ 2025 ไปถึง 2030 ผมนั่งเช็คดวงดูนะฮะ 2024 25 26 27 28 29 30 ช่วงบรรยากาศช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกไม่มีช่วงไหนแล้วที่ จะหาที่อยู่ที่อาศัยให้มันดี ให้มันลงตัวให้มันเป็นการเลือกที่ชาญฉลาดนะ เท่ากับปี 2024 ครับ งั้นปี 2024 เป็นปีของการตั้งหลักปักฐาน ไม่ว่าจะเป็นที่ทำเลทางการค้าทำธุรกิจบ้านที่อยู่ที่พัก มีโอกาสเดียวมีปีเดียวให้คุณคิดเลือกว่าจะทำยังไงนะครับ ให้คุณมีที่อยู่ที่อาศัยที่ลงตัว หลังจากนี้ไปแล้ว นะก็ไม่มีเวลาเรื่องนี้จะไปเป็นเรื่องอื่น ที่คุณจะพัฒนาและพบความสำเร็จ แต่ถ้าในปี 2024 ถึง 25 สงกรานต์นะครับ ชาวราศีพิจิกก็จะได้เจอกับเรื่องของ สถานที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม ทำเลการค้า ที่เหมาะสมสร้างยอดขายสร้างกำไรได้ยอดเยี่ยมนะครับ และก็ ชาวราศีพิจิกที่เคยทำบุญเกี่ยวกับที่ดิน นะ ถ้าเคยทำบุญเกี่ยวกับที่ดิน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินถวายวัดที่ดินถวายสำนักสงฆ์ นะครับ หรือแม้แต่เคยขนทรายเข้าวัดเนี่ยแบบคนโบราณเนี่ยนะ เคยบริจาคทรายขนทรายเข้าวัดอะไรแบบนี้เกี่ยวกับที่ดินนะครับ จะได้รับ สิ่งดีงามอย่างยิ่ง ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะได้รับสิ่งดีงามอย่างยิ่ง กลับมานะครับ เป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่มากนะเป็นกำลังดวงที่ยิ่งใหญ่มาก สองเรื่องที่เตือนนี้ก็ จะเป็นเรื่องที่อยากให้พวกเราอะนะค่อยๆพิจารณาให้ดี อันที่มันโหดร้ายนะท่ามกลางดวงดีนะ ที่มันดึงเราไม่ถึงดวงดาวนะ32คะแนนมันดีอยู่แล้วแหละ ก็คือเรื่องความรักนี่แหละนะครับใครที่มีแฟนแล้ว ใครที่โสดอย่างเงี้ยโดนหมดชาวราศีพิจิกเนี่ย ต้องมาเอวังอ้างว้างอย่างแน่นอนนะฮะ ในคลิปผมเนี่ยจะพยายามไม่เล่าภาษาวิชาการเยอะละ ผมว่าพวกเราฟังไปท่านผู้ชมฟังไป ก็ฟังปวดหูนะหรือว่าระคายหูมันเป็นศัพท์ถ้อยคำที่ฟังยากก็เอาเนื้อนี่แหละว่า ในช่วงนี้การงานการเงินทุกอย่างดี คะแนน32คะแนน นะเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ได้23เนี่ยนะครับ พอมันเป็น32คะแนนปั๊บ คู่มันก็จะมาคนที่เป็นเนื้อคู่อะไรมันจะมาหมดเลยนะครับแต่ไอตอนมาตอนแรกเนี่ยมันจะมีความหลอกลวงอยู่ อันนี้ก็ดูให้ดีนะฮะ หรือแม้แต่คนมีคู่แล้วเนี่ย ถ้ามีคู่แล้วต้องช่วยกันทำงาน ถ้ามีคู่แล้วกระเป๋าสตางค์เงินทองควรจะแยกกัน นะถ้ามีคู่แล้วและเป็นคู่แบบใช้เงินใช้ทองด้วยกัน อันนี้ เกณฑ์ดวงน่าจะไม่ถึงดวงดาวนะฮะแต่หลังวันที่ 19 พฤษภาคมไปแล้วคุณจะรวมกระเป๋าสตางค์กัน คุณจะจัดสรรแบบเป็นหนึ่งเดียวกันอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าก่อนหน้านั้นแล้วมันยังผนึกรวมกันเนี่ย นะไอ้32คะแนนที่ได้มาก็ต้องไปใช้จ่าย คืนเจ้าหนี้คืนเจ้ากรรมคืนเจ้าเวรอยู่ดี นะเพราะว่าเราวางแผนผิดแต่แรกนะครับ อันนี้คือเนื้อหาราศีพิจิกเลย ราศีพิจิกก็ถ้าจะให้สรุปในปี 2024 ก็คือ Lucky in Game Lucky in การงาน Lucky in Work Lucky in Game นั่นแหละนะอย่างมากเลยนะ แต่จะโดนหลุมพรางด้านความรัก อันนี้คือเป็นของที่ เจอแน่ๆนะครับถ้าคุณกระโดดข้ามหลุมพรางด้านความรักนี้ไปได้ นะก็เรียกว่าพ้นนะฮะ ถ้าเกณฑ์ดวงนะราศีพิจิกเข้าข่ายองค์พระจันทร์เนี่ยก็จะโดนอย่างนี้หมดนะครับโอเคครับก็สำหรับชาวราศีพิจิก เราจะมีสิ่งที่ต้องเตือนกันเนื้อๆก็เท่านี้แหละครับอยากจะขอบคุณนะฮะท้ายนี้ท่านผู้ชมที่ติดตาม channel ของเรามาโดยตลอดขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาโดยตลอดแล้วก็ท่านที่กรุณามอบคอมเมนต์ให้นะครับ อย่างท่านชาวราศีพิจิกเนี่ย ต้องการคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนฝูงก็พิมพ์19ตัวเดียวก็ได้ครับ นะพิมพ์19แทนกำลังใจให้กับผมและทีมงานแล้วก็พี่น้องชาวพิจิกทุกคนนะฮะ ดวงเราอ่ะดีแต่มีปัญหาความรัก ดวงเราอ่ะดีที่เคยโสดก็ต้องมานั่งคิดถึงใครสักคนแล้วก็ปวดหัวอกหัวใจ นี่คือ เกณฑ์ทดสอบที่ต้องเจอในปี 2024 นะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ มันมีโอกาสเจอกันได้อย่างมากเพราะว่าดวงดาวเข้าเขตแดนนี้นะครับ แล้วก็ท่านไหนที่ต้องการนะครับบูชาใครสักคนหนึ่งนะ ถ้าว่าตามเกณฑ์ดวงเนี่ย ราศีพิจิกเนี่ยเข้าข่าย กับพระผู้เป็นเจ้าองค์พระศิวะมหาเทพหรือศรีมหาโยคีนะครับ อยากให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยได้มีโอกาสบูชาพระศิวลึงด้วยนมสดอันนี้สายบวงสรวงนะ ก็ไปทางนี้เลยนะครับไปบูชาองค์พระศิวะมหาเทพ บูชาพระศิวลึงด้วยนมสดเพื่อให้ความมั่นคงของใจเรื่อง ความรักเรื่องของตัวเราเรื่องเพศและแรงขับดันทางเพศเนี่ย มันมั่นคงมันไม่พลุ่งพล่านมากนะครับ องค์พระศิวะนี้ ดูถูกไม่ได้เลยในเรื่องพวกนี้มีความเด็ดขาดมีความยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงนะฮะ บูชาพระศิวลึงด้วยนมสด แต่ถ้าใครเป็นสายเหตุผลนะ ผมก็แนะนำมาสายนี้กันเยอะๆเลยก็คือ ให้เราเนี่ย ดูการกระทำของ คนที่เข้ามาในชีวิตครับ ดูว่าคำพูดเขากับการกระทำเนี่ย มันถูกต้องตรงกันไหม ถ้าคำพูดว่า ผมรักคุณฉันรักเธอ ฉันแคร์นะแต่การกระทำมันไม่ใช่มันตรงกันข้าม นั่นแหละครับ ลองใช้ใจสังเกตดูอย่าใช้ อะไร นะพิจารณาเยอะแยะเอาใจของเราไปสังเกตดูว่าเอ๊ะ คำพูดของเขากับการกระทำของเขาเนี่ยตรงกันไหม ถ้าตรงกันสอดคล้องตรงกันก็อย่าเพิ่งไว้ใจจนกว่าจะ19พฤษภาคม2024ถ้าตัวเขาทนต่อการทดลองใจของเรา ทนต่อการพิสูจน์ใจไปจนถึง วันที่19พฤษภาคม2024ได้ ก็ถือว่าผ่านนะครับ นี่แหละถ้าพิจิกผ่านตรงนี้ได้เนี่ย32คะแนนนี่มีตังเหลือเฟือเลยนะครับ โอเคครับนั่นคือทั้งหมดของปี2024นะดวงดีแล้วก็ขอให้รอดพ้น นะเรื่องของความรักปัญหาความรักต่างๆทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ